สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
OK ล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 10 เลขฮิต OK ล็อตเตอรี่ 59 97 89 23 26 27 68 24 54 05 นำ OK ล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ธรรมเนียน แม่จำเนียน มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้าอยู่2ชุดคือ 59 97 97 ของแม่ธรรมเนียนและแม่จำเนียนเป็น 79 ชนกัน2เจ้า 89 23 26 27 68 OK ล็อตเตอรี่ชนกับแม่ธรรมเนียนสำหรับ 27 ของแม่ธรรมเนียนเป็น 72 24 OK ล็อตเตอรี่ชนกับแม่จำเนียน ชุดตัวเลขของ OK ล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 5405
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ